Nissan Navara รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คือการวิวัฒนาการครั้งสำคัญของกระบะที่ได้รับความไว้วางใจจากทั่วโลก ซึ่งผสมผสานดีไซน์ล้ำสมัยความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีอัจฉริยะเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ทั้งรูปลักษณ์ภายนอกและภายในถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันเพื่อตอบโจทย์ทั้งผู้ที่ต้องการความทนทานสำหรับการทำงานและผู้ที่มองหาความหรูหราสำหรับการเดินทางในชีวิตประจำวัน รถรุ่นใหม่นี้สืบทอดชื่อเสียงแห่งความน่าเชื่อถือของนิสสัน พร้อมนำเสนอแนวคิดอนาคตที่นิยามใหม่ให้กับคำว่า กระบะสอมาดอย่างแท้จริง ดีไซน์ภายนอกของ Navara สองพันยี่สิบหก สะท้อนความแข็งแกร่งและพลังอย่างเต็มขั้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ลวดลายรังผึ้งพร้อมโลโก้ Navara แบบเรืองแสงอยู่ตรงกลางล้อมรอบด้วยไฟหน้าเลดดีไซน์เรียวเฉียบที่ต่อเนื่องไปยังซุ้มล้อด้านหน้าอย่างกลมกลืน ฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายที่ดูดุดันและโฉบเฉี่ยว ให้ความรู้สึกทรงพลังแม้ในขณะจอดนิ่ง ตัวถังออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ มีเส้นสันคมชัดและซุ้มล้อขนาดใหญ่เพิ่มความบึกบึน ส่วนท้ายโดดเด่นด้วยไฟท้ายเลดแบบแถบยาวเชื่อมต่อกันทั่วฝาท้าย พร้อมชื่อ Navara แบบเรืองแสงที่ส่องสว่างยามค่ำคืน กันชนหลังออกแบบใหม่ให้มีบันไดขึ้นลงในตัว เพิ่มความสะดวกในการใช้งานส่วนล้ออัลลอยขนาดใหญ่พร้อมยางออฟโรดช่วยเสริมลุคทรงพลังและสมบุกสมบัน ใต้ฝากระโปรงของ Navara ใหม่ติดตั้งเครื่องยนต์รุ่นล่าสุดที่พัฒนาเพื่อให้ได้ทั้งกำลังและความประหยัด รุ่นมาตรฐานมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสาม ลิตรทวินเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสิบ แรงม้าและแรงบิด ห้าร้อยสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีดที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวล สำหรับผู้ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมนิสสันยังมีรุ่นไฮบริดให้เลือก โดยผสานเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบกับมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อให้แรงบิดทันใจและลดการปล่อยคาร์บอน ระบบกันสะเทือนใหม่ถูกออกแบบให้มีความมั่นคงมากขึ้น ทั้งแบบมัลติลิงก์ด้านหลังและโครงสร้างแชสซีเสริมความแข็งแรง ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะสามารถเลือกโหมดได้หลากหลาย เช่น Normal Sport Eco และ Off-Road เพื่อให้ขับขี่ได้ดีในทุกสภาพถนน ภายในห้องโดยสารของ Navara สองพันยี่สิบหก คือการก้าวเข้าสู่โลกอนาคตอย่างแท้จริง ดีไซน์ใหม่ทั้งหมดเน้นความหรูหราและเทคโนโลยีขั้นสูง แผงคอนโซลหน้าโดดเด่นด้วยจอแสดงผลแบบโค้งขนาดใหญ่ที่รวมจอมาตรวัดดิจิทัลและหน้าจอกลางเข้าไว้ด้วยกัน รองรับระบบเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto และระบบ Nissan Connect รุ่นล่าสุดพร้อมผู้ช่วยเสียงอัจฉริยะ เอ ไอ วัสดุภายในเลือกใช้หนังแท้คุณภาพสูง อลูมิเนียมขัดเงาและคาร์บอนไฟเบอร์ที่ทั้งหรูและทนทาน แสงไฟตกแต่งภายในแบบ แอล อี ดี รอบห้องโดยสารสามารถปรับสีได้ตามอารมณ์ เบาะนั่งออกแบบตามหลัก Zero Gravity ให้ความสบายสูงสุดแม้ขับขี่ระยะไกล พื้นที่ผู้โดยสารตอนหลังเพิ่มขึ้นพร้อมเบาะพับได้หลายรูปแบบเพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุก ส่วนหลังคากระจกพาโนรามามอบมุมมองกว้างและโปร่งสบายตลอดการเดินทาง ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยนิสสันได้ยกระดับระบบช่วยขับอัตโนมัติ ProPilot Assist สองจุดศูนย์ ให้ผู้ขับสามารถขับแบบกึ่งอัตโนมัติบนทางด่วนได้อย่างมั่นใจ ระบบนี้จะช่วยควบคุมความเร็วรักษาระยะห่างจากรถคันหน้าและรักษาตำแหน่งรถให้อยู่ในเลนอย่างแม่นยำ พร้อมระบบ Nissan Safety Shield สามร้อยหกสิบ ที่ครอบคลุมทั้งระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ การเตือนจุดอับสายตาการเตือนรถตัดหลังและกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งรุ่นใหม่นี้เพิ่มมุมมองพิเศษสำหรับการขับออฟโรด ระบบช่วยต่อพ่วงรถพ่วงอัจฉริยะช่วยจัดแนวรถให้ตรงอัตโนมัติเมื่อเชื่อมต่อ ส่วนระบบช่วยลงทางชันและออกตัวบนทางลาดเพิ่มความมั่นคงในทุกสภาพเส้นทาง กระบะท้ายของ Navara ใหม่ได้รับการออกแบบให้แข็งแรงและใช้งานสะดวกยิ่งขึ้น ใช้วัสดุเหล็กกล้าแรงดึงสูงเคลือบผิวกันรอยขีดข่วน พร้อมติดตั้งช่องจ่ายไฟ สิบสอง วี ไฟส่องสว่างเลดและรางยึดสัมภาระอเนกประสงค์ความสามารถในการบรรทุกเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัม และลากจูงได้มากกว่า สามพันห้าร้อย กิโลกรัม ทำให้ Navara เป็นหนึ่งในกระบะขนาดกลางที่ทรงพลังที่สุดในตลาด ฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าและมีช่องเก็บของลับใต้พื้นกระบะเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการจัดเก็บอุปกรณ์ เมื่ออยู่หลังพวงมาลัยผู้ขับจะสัมผัสได้ถึงความแตกต่างอย่างชัดเจน พวงมาลัยได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อความแม่นยำในการควบคุม ระบบการสะเทือนแบบปรับอัตโนมัติช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลไม่ว่าจะบนถนนเรียบหรือขรุขระ เสียงรบกวนจากภายนอกลดลงอย่างมาก ห้องโดยสารจึงเงียบสงบและให้ความรู้สึกหรูหรา ระบบเครื่องเสียง Bose แบบ สิบสอง ลำโพงให้คุณภาพเสียงรอบทิศทางระดับพรีเมียม ส่วนระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อพร้อมดิฟล็อกไฟฟ้าและระบบจัดการแรงบิดอัจฉริยะช่วยให้ยึดเกาะถนนได้ดีแม้ในเส้นทางที่ท้าทาย กล้อง Terrain View แสดงภาพพื้นถนนแบบเรียลไทม์ช่วยให้ผู้ขับเห็นสิ่งกีดขวางและขับได้อย่างมั่นใจ นิสสันยังให้ความสำคัญกับความยั่งยืนในการผลิตอีกด้วย โดยชิ้นส่วนภายในหลายส่วนผลิตจากวัสดุรีไซเคิลและวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมโดยไม่ลดทอนคุณภาพ เครื่องยนต์ทุกแบบผ่านมาตรฐานมลพิษระดับสูง และดีไซน์ตัวรถแบบใหม่ช่วยลดแรงต้านอากาศ ส่งผลให้ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น โรงงานประกอบหลายแห่งของนิสสันยังเริ่มใช้พลังงานหมุนเวียนในการผลิต เพื่อลดการปล่อยคาร์บอนอย่างต่อเนื่อง ท้ายที่สุด Nissan Navara สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างพลัง ความหรูหราและเทคโนโลยีอัจฉริยะมันไม่ใช่แค่รถกระบะแต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางยานยนต์ในยุคใหม่ ที่ทั้งแข็งแกร่งฉลาดและโดดเด่นทุกมิติไม่ว่าจะขับในเมืองหรือทางวิบาก Navara ให้อารมณ์การขับที่มั่นใจ ทรงพลังและเหนือระดับนี่คืออนาคตของรถกระบะจากนิสสัน ที่พิสูจน์ว่าความแข็งแกร่งและความล้ำสมัยสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสมบูรณ์แบบในคันเดียว